อุ้ยเปิดตัวมาแบบอลังการ มีการตีลังกากระโดดฝ่ามิติ ฝ่ามิตินู้นมามิตินี้ทะลุมิติ มาเก็บปืนผสมปืน จากปืนธรรมดากลายเป็นปืนแบบพลังพิเศษ สวยทะลุมิติของจริงโอ้แล้วชุดแบบ ออร่าเรืองแสงวิบวับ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 ในเซ็ตก็จะมีทางด้านของ skin ปืนด้วยนะ skin ปืน M762 เป็น skin ปืนแบบอัปเกรดสูงสุดที่7เลเวลนะครับมี skin ระเบิดด้วยโอ้เมื่ออัปเกรดไปก็จะมี skin ระเบิดนะครับ เวล1เวล3เวล4มี kill feed เหมือนกันปกติเวล5เอฟเฟกต์การโจมตีเอาเรื่องครับสีสันอลังการแน่นอนแล้วก็มีช่องใส่เครื่องประดับด้วยเวล6นะครับก็จะมีทางด้านรูปร่างพื้นฐานที่เปลี่ยนจากเวล3ค่อนข้างเยอะนะแล้วก็มี emotion การตรวจสอบหรือว่าท่าทางในการโอ้ประตูมิติ หุย หลุดโลกสุดๆและสุดท้ายครับก็คือเอ้ยก่อนสุดท้ายแต่งปืนได้ด้วยนะลืมบอกใส่คูณ6ได้ด้วยโอ้ จีสเอาเรื่องนะอันนี้ สีสันแบบ สุดท้ายครับคือ loot box ก็ประมาณนี้นะจัดอยู่ใน tier สีแดงนะครับไม่ใช่ tier สีทองเดี๋ยวเราไปสุ่มกันวันนี้นะครับเรามีงบกันมาจำนวน 20,000 กับอีกประมาณ339 UC เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เราจะได้หรือเปล่าในงบเท่านี้นะครับผมอย่าลืมนะครับทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กันหน่อยนะครับถ้าดูก็ฝากนิดนึงนะครับ
นึกถึงร้านเติมเกมต้อง Wizzard Gaming ถูกกว่าคุณเติมเองต้อง Wizzard Gaming มีทั้งเว็บเพจไลน์กันเลยอ่ะนะมันตอบโคตรไว ไม่ว่าคุณจะเติม PUBG Mobile ROV Free Fire Valorant ก็ได้ไม่ว่าจะเล่นเกมอะไรก็เติมที่ Wizzard Gaming เติมเร็วตอบไวเติมถูกกว่าใครเติมเงินง่ายๆที่ Wizzard Gaming
ไม่พร้อมทำเพลง 10 UC let's go โชว์ไปว่า 10 UC ได้ชุด วอร์มปะวอร์มปะอันนี้ชิ้นส่วนนี้น่าจะสะสม50ชิ้นเหมือนกันจะเป็นชิ้นส่วนอัญมณีใหญ่นะครับก็คือเป็นอัญมณีเปล่งแสงระดับใหญ่นะครับภายในเซตนะครับนอกจาก skin ชุดแล้วก็ skin ปืนก็มี skin ล่ม โดดล่อนลงมานะครับแล้วก็มี skin กระเป๋า เวล3เวล2เวล1อุ้ยกระเป๋านี่น่าไปใส่กับเซตโจ๊กเกอร์สวยเนาะแล้วก็มีทางด้านท่าเต้นนะครับ โอ้ นี่มัน โอ้ หลังๆ PUBG มันเหมือนแบบเป็นหลุดโลกไปแล้วเนาะเฮ้ยมีสุ่มฟรีอีกครับทุกคนสุ่มเมื่อกี้10 UC แล้วก็มีฟรีอีก0 UC เอ้ยรออะไรกันล่ะรออะไรกันล่ะ0 UC แบบ เหมือนภาพเดิมปะเฮ้ยมีอีกเหรอ เฮ้ยอีก0 UC เอารออะไรกันล่ะ0 UC 3รอบแบบ ก็เหมือนเดิมปะมาเริ่มต้นกันดีกว่าทุกคน10กล่องแรกกับ540 UC 10กล่องแรกก็ได้มาเป็น ผมไม่อยากสุ่มเลยเวลาเห็นแบบมันออกอย่างเงี้ยได้เศษยมณีมา111นะแล้วก็มีรถสปอร์ตด้วยนะอุ้ยรถสปอร์ตนี่เอาไปส่งให้เพื่อนได้ 2,000 เลยปะต่อไปครับกล่องที่20โอ้แอนิเมชันอุ้ยอันนี้อะไรอะระดับสีชมพูครับมันคือ ของขวัญอ๋อของขวัญให้ส่งให้เพื่อน ผู้รับ 50,000 เลยครับทุกคนอันนี้แล้วก็อีกครั้งหนึ่งครับกล่องที่30เดี๋ยวผมจะปัดเศษตรงนี้นะทุกคนมันเป็น33นะผมจะปัดเศษทีละกล่องนะครับให้มันเป็น40นะครับ34 35ว้าวระเบิดขวดประกายแสงราตรีอันนี้มี kill feed ด้วยนะถ้าเกิดอัพ skin ปืนไปให้มันมี kill feed ระเบิดไฟก็จะมี kill feed อยู่นะครับ
Okay.
37 38 39แล้วก็40ครับโอเค ไม่ได้เลย40กล่องแรกตอนนี้ค่าโชคดีอยู่ที่61นะครับลืมบอกไปมีค่าโชคดีด้วยนะน่าจะประมาณ60กล่องน่าจะได้100นะครับ100ก็จะได้เหรียญ อัญมณีใช่ไหมเปล่งแสงอันนึงแบบ 100% นะครับ ต่อไปครับครั้งที่50 let's go ครับ เต็มไปหมดแล้วก็ครั้งที่60ครับ อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยทุกคนครั้งที่70ครับครั้งนี้น่าจะเป็นการการันตีว่าได้นี่ไงเห็นไหมได้นี่แน่นอนนะครับเหรียญสีแดงเป็นเหรียญอัญมณีเปล่งแสงนะครับเจ้าเหรียญนี้นะครับคุณสมบัติของมันก็คือเมื่อเราสะสมไป เราสามารถไปแลกชุดได้นะครับนี่6เหรียญก็แลกชุดได้3เหรียญก็แลกปืนได้อะไรอย่างนี้ครับแล้วแต่ความชอบว่าอยากได้อะไรต่อไปครับกล่องที่80ครับ กล่องที่90ครับ จะ100กล่องแล้วเกลือมากแล้วก็กล่องที่100ครับ ครึ่งทางแล้วอะ อุ้ย มาแล้ว1ชิ้นมาแล้ว1ชิ้น นี่ครับผมกระเป๋าสะพายประกายแสงแห่งราตรีนะครับชื่อยาวซะด้วยนะกระเป๋านี้เป็นกระเป๋าระดับสีแดงนะครับ เป็นชุดเซตของเขาเลยนี่ครับประมาณนี้สวยอยู่นะทุกคนต่อไปครับ110กล่องครับ นี่ กริปตรงแล้วก็120ครับ อัญมณีเปล่งแสงครับผมทุกคน ได้มา2เหรียญแล้วนะ ต่อไปครับ130กล่องครับ ได้เป็น material มาอีก1ชิ้นครับต่อไปครับ140ครับ let's go ถ้าชุดทองไม่ออกนี่ เราน่าจะเอ้ย มาแล้วว่ะ Luminous Muse M762 ครับทุกคนโอ้ปืนแตกครับปืนแตกเป็นระดับสีชมพูนะครับปืนอัปเกรดได้เวล7นะครับเอาละนะครับ ตอนนี้เราเดินทางกันมา140 กล่องนะครับได้ของมา2อย่างแล้วนะได้ของมา1นะครับกระเป๋าเป็นระดับสีแดงนะครับ2 skin ปืนนะครับแล้วก็เรามีเหรียญอยู่ทั้งหมด3เหรียญเท่ากับว่าเราได้อันนี้แล้วด้วยนะครับตอนนี้นะครับถ้าเกิดเราจะเป็นสายแรกแบบดวงไม่ดีเลยเนี่ยเราต้องใช้ทั้งหมด10เหรียญครับแต่ตอนนี้เรามี3และเราขาดอีก7เหรียญมาดูกันว่าเราจะได้หรือเปล่านะครับไปกันต่อเลยดีกว่ากับ150กล่องครับขอลองให้แบบชุดทองออก โอ้โหนี่ซ้ำอ่ะอุ้ยแต่ได้เหรียญมาอีกหนึ่งครับเหรียญขาดอีก6ทุกคน นับเลยต่อไปครับ160กล่องครับ เนี่ยอันนี้มันไปขายได้ไหมมีใครขอซื้อต่อไหมต่อไปครับ170ครับเหลืออยู่ 11,000 แล้วนะ เกลือมากครับรอบนี้ไม่มีอะไรเลยแล้วก็180ครับ แย่แล้วครับทุกคน190ครับ โอ้ยเกลือมากเกลือมากเอาละนะครับเข้าสู่ 10,000 แรกนะครับ200กล่องลุยต้องมีอะไรล่ะ200กล่องต้องมีต้อง ไม่ต่างเลย เกลือจังวะต่อไปครับ110กล่องครับ เหลือ 9,000 แล้วเหลือ 9,000 แล้วทุกคน220กล่องครับ5อัญมณีเปล่งแสงครับทุกคน โอ้ 8,000 UC เหมือนจะไม่พอว่ะต่อไปครับ230ครับระเบิดไฟซ้ำโอเคเปลี่ยนเป็นเศษ3เศษได้น้อยมาก240กล่องครับ โอ้ my god เกลือมากแล้วก็250ครับครบโควต้าเขาเลยครับตอนนี้ เต็มแผ่นแล้วครับทุกคนโอ้ my god 250 กล่องครับตอนนี้กับอีก4เหรียญที่ขาดแต่ก่อนจะไปกดกันต่อนะครับดูด้านนี้กันก่อนนะเปิดครบ20กล่องนะครับจะมีการการันตีนะครับได้ของมา1ชิ้นนะครับแล้วก็เปิดครบ40กล่องได้เครื่องประดับมานะครับที่ห้อยกระเป๋านั่นเองนะครับผมแล้วก็ทางด้าน80กล่องได้เป็นกรอบรูปมาครับเป็นกรอบรูปของเซตนี้แล้วก็150กล่องได้เป็น material อัปเกรดปืนตามด้วย250กล่องได้เป็นอัญมณีเปล่งแสงนั่นเองครับ ตอนนี้นะครับถ้าเกิดโดยรวมแล้วทั้งหมดนะครับเรามีอยู่ทั้งหมด6 7ชิ้นนะครับขาดอีก3ชิ้นไปกันต่อครับ260กล่องครับ270กล่องอันนี้ระเบิดมี kill feed ด้วยนะครับอย่าลืมอัปเกรดปืนไปก็ได้เหมือนกันนะครับ280กล่องครับรอบนี้จะเป็นการการันตีว่าได้1เหรียญแน่นอน นับเลยโอเคนะครับเหลืออีก2แล้วทุกคนคำนวณเลยตอนนี้ เหลืออีก2ผมไม่อยากเติมเพิ่มผมขอร้อง290กล่อง300กล่อง ทุกคนขาดอีก2ว่ะ310กล่อง เฮ้ยสวยขาดอีกหนึ่ง ไม่อยากเติมเพิ่มผมไม่อยากเติมเพิ่มขอร้องขาดอีกหนึ่ง320ครับ ไม่แน่นะ330โอเคนะครับ340ไม่มีทางที่ชุดทองจะออกได้ กระเป๋าซ้ำโอ้ยตกใจหมดได้กี่เหรียญอะ ได้เปลี่ยนเป็นเยี่ยม ครบดิอย่างงี้ครบปะ อย่างงี้ครบแล้วนะครับทุกคนอันนี้คือเหมือนจะได้แล้วปะวะเอาเดี๋ยวแลกก่อนเลยมาแลกก่อนเลยครับแลกก่อนเลยเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาผมจะเอาอัญมณีนะครับมาแลกชุดทองก่อนนะครับ6เหรียญอัญมณีเป็นชุดทอง1ชุด Congratulation ครับได้มาแล้วครับ แม่ นางสดิ้งจริงๆเลยชุดประกายแสงแห่งราตรีแจ๋วแหวว ติดตั้งทันทีแล้วก็สุดท้ายครับจะมีท่าเต้นด้วย เป็นท่าเต้นของเซตเขายังไงก็ต้องมีนะครับของต้องมีจัดมาประกายแสงแห่งราตรีเหมือนกันท่านี้เป็นท่าเต้นนะครับ แล้วสุดท้ายครับผมจะเอาอัญมณีทั้งหมดนะครับที่มี159มาแลกของพวกนี้นะครับแลกไปเลยอันนี้5ขอให้มันได้เหอะอัน20อัน20อัน30อัน30แล้วก็อีก30เนี่ยอุ้ยผมนี้อันนี้5แล้วก็อีก5แล้วก็หมดโอ้12โอ้ขาด10เหรียญทุกคนขาด10เหรียญว่าขาด10เศษกิจกรรมนี้หมดวันที่23เดือน5นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเหลือไว้วันละ10 UC นะครับเซตของมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่ เฮ้ยผมว่าผมชอบนะ ผมว่าผมแอบชอบชุดนี้เหมือนกันนะครับมาเดี๋ยวเราไปใส่ชุดนี้แล้วไปโดดร่มกันครับ ว่าพออยู่ในเกมจะเป็นยังไงนะผมจะปรับภาพสวยที่สุดให้เลยนะครับนี่แบบสูงสุดล็อบบี้เต็มที่สูงสุดไปเลย เอาแบบอลังการอลังฉางไปเลยครับ ไม่ใช่เขาไม่เรียก phone อย่างนั้นเขาเรียก phone phone phone
อ๋อโฟนอ๋อโฟน
ออก phone phone phone
โฟนกับโทรศัพท์อะนะ
phone แบบฮัลโหล phone
ฮารุโฟนฮารุโฟน
big fan phone อย่างเงี้ยเขาเรียก
จะไปถึงกลางไหม
พี่ถึง
ไอ้เขียวไว้วับ เนตเนตเนตโฟกูเนตโฟกูเนตโฟกูเนต
นี่ครับ
แป๊บหนึ่งปั๊มยาอยู่
เก็บของเยอะ
แล้วก็ สวยโฟนสวยโฟน
สวยสวยสวยก็มาเปิดก็
เจอเดี๋ยวนี้เจอ UMP แล้วหลอนว่ะไอ้เชี่ยเจอ UMP มือไม้สั่น
ฉันโดนตัวไก่ยิง Holy shit.
โอ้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 ชิปเอ้ย
Welcome to my world
โอ้โห แม่งติ่มกันมากเลยอ่ะ
มัน โป๊ะ
มันมีตัวตรงร่องข้างบนตัวหนึ่งนะ
ฉันคนนะจ๊ะ
พี่จะดันไปเล่นข้างบนให้โดนตัวติ่มซ้ายยิงอีก เฮ้ย มันยังอยู่ในน้ำหรือเปล่า
ไปปรับน้ำใสได้
เฮ้ยมันยังอยู่ริมน้ำอยู่เลยมันอยู่ริมน้ำอยู่เลยวิ่งอยู่ริมน้ำเนี่ยหน้าพี่เนี่ย
อ๋อ
โฟกัสมัน
โคตรไก่
มึงขับลงน้ำทำไมวะ
<laughs>
ไม่เข้าใจ ไม่กระตุกว่ะเฮ้ยใช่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 เจอ วิ่งอยู่ตัวหนึ่งโฟก ซ้ายมือเจอ ไม่ใช่ตัวนี้นะอีกตัวนึง ก็อยู่บ้านนี้
Watch out!
โดดลง
Watch out!
ไม่มีโทรศัพท์
วิ่ง
Watch out!
ตัวนี้ตัวหนึ่ง น็อกหนึ่งเหลือตัวนี้ตัวหนึ่ง
Watch out!
อยู่บ้านนี้เลยนะตรง mark เป๊ะๆตรง
Watch out!
mark เป๊ะ
Watch out!
ๆอยู่ตรงนี้แล้ว
Watch out!
สวยครับเจ๋งครับ เฮ้ยมีพรมมา อะไรวะเนี่ยยิงไม่โดนเลย พูดสองมาที่ใต้เนินได้ปะไม่ได้ไม่ได้
โอ้โห
ตรงไหน
โอ้ย
เล่นบอทบอท
โอ้ยเกือบตายเกือบตาย
นี่
อุ้ยเตะบอท
น็อก
สวย
ชุบได้ปะน่ะ
อู้ไหลลงไป
แบบ
วิ่งละ
หลุมยังอยู่นะหลุม
อ๋อไม่ตายเจ็บมากแต่ไม่ตาย
เอาเฮ้ยเอาตรงเป๊ะเลยมึง
สโมกนานจังโว้ย
เจ็บนะน่ะ
สวยครับ
วิ่ง หมด
สวย
หมด
ตรงนั้นอยู่ในวงปะ
อยู่ฝั่งนั้นอยู่เป๊ะเลย
โอเคโอเค ไม่ค่อยก่อนยังไม่เห็นมา17 คนอะเรายังไม่เห็นที่เหลือเลย ห้องสวยดิ
เดี๋ยวผม
คือ พี่ไม่มั่นใจโซนนี้เลยระวังเลยนะเพราะว่ามันตอนแรกมันเยอะมากอะ
โอเค โอเค
ภูมากับพี่หน่อยภูปล่อยโฟกไว้ตรงนั้นภูนี่
โอ้เหมือนไปแล้ว
อย่าเพิ่งลั่นนะเอาให้น้องค่อยลั่นยังไม่รู้เรามา ระวังตัวนอนนะ
เพจภาษา
เห็นหลังแต่พี่ไม่รู้ขวามีไหมเว้ย
เข้าวงไปเลย
แต่ว่า
คือขวาตอนแรกเรามามันมีอยู่เว้ย พี่เดินนะ
ตามอยู่
มีตัวนอกวงอยู่ตัวหนึ่งนอกวงซ้ายยิงฟรีได้เปิดได้แล้วมั้งเปิดจุดได้แล้วซัดได้ซัดเลย
อีกตัวหนึ่งเจ็บ ซ้าย หลุมโอ้โห
นี่เอ้ย หลุมเดินมาสี่แล้วโอ้โหออกมาสี่เลย
หลุมสี่เลยเหรอ
โอ้สี่เลยเหรอ My God
ออกมาเป็นมดเลยเนินก็จะเหลือสี่ไปทางนั้นยังไม่มีใครตายเลย เนินโดนซ้ำไปหนึ่งจับพี่ก่อนนะพี่เดินลง
มีสุดเฉียวนิดนึง
ที่พื้น มีแค่นั้นอะหมดแล้วตัวพี่ก็หมดแล้วแต่เราจะเข้ายังไงขวามีนะเว้ยนะขวามีใกล้
ต้องปิด
Thank you.
teleport ข้างหน้า
Mark the location.
ไม่จับเลย
โอ้พี่ไม่พร้อมพี่ไม่พร้อมโก้
ผมไม่พอ
ตรงนั้นตัวหนึ่ง เรานอกวงอยู่แล้ว
อ่า
จับไม่ได้นะเนี่ยต้องเล่นแล้ว
ชิดเงินแน่วะ ผมไม่รับเลย
ตัวนั้น2 เมตรเบาๆ บนหัวพก
พี่พอ
ซ้าย
เดี๋ยวสอบ
เช็ด
ตรงนั้น
จับได้ปะ
มีสโมกพก
เชี่ยมัน ชิดเดินหน้าว่ะไม่มีสโมก
เออโอเคโอเค
น็อกหนึ่งเหลือตัวเดียว
เล่นเลยเล่นเลย
สวย
สวย
โอ้ ไอ้เชี่ย
ทำไมมันตึงจังวะไอ้เหี้ยเอ้ย
ตึงชิบหาย
option หมดแล้วอ่ะหมดตั้งแต่บ้านนั้นนะ
คือไม่มีกระสุนแล้วเว้ยคือต้องเอา
ใช่
ระยะนี้แล้วเว้ย
แม่งผมเล่นเซฟกระสุนชิบหายเลย
ไม่ออกมาจากหลุมสี่ตัวอย่างกับมดเลยอะแบบพวดพลาดพวดพลาดออกมา
เออ
เกมเป๊ะ
โอ้ นี่ยังโหดเลยวงนี้ คลิปทั้งหมดของวันนี้นะครับก็มีประมาณนี้นะครับเอาไว้ติดตามกันใหม่ในคลิปหน้านะครับส่วนใครอยากดู stream สดไปดูได้ที่แฟนเพจ LFF LifeforFun นะครับในนั้นผม stream แบบเปิดกล้องด้วยนะแล้วก็ถ้าเกิดใครนะครับชอบคลิปสั้นนะครับก็สามารถติดตามได้ที่ LFF TikTok ได้เลยนะครับผมในนั้นคลิปสั้นเพียบเลยส่วนใครนะครับชอบดูไฮไลท์เดือดๆเด็ดๆโดนๆแบบนี้ก็ติดตามได้ที่ YouTube LFF LifeforFun เช่นเดียวกันทั้ง3ช่องทางมีคลิปคุณภาพแน่นอนนะครับผมสำหรับวันนี้ครับขอลาไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันบ๊ายบายซิกและ thank you for watching ครับผมโชคดีครับ